ทักทายสบายดีพี่น,อน้องมือนี้มาเบิ่งหน้าพราโต้หน้าไหลไหลไหล,ล,ล,ลตั้มทางหน้าเนาะพราโต้บรรยากาศภาพบรรยากาศหลังฝนตกอยู่หันยอยู่หน้าคือเก่าเลยพี่น้องเด้อเอาเบื้งเข่าสิพ่อได้เกี่ยวนอนอยู่บ่ปีนี้พอเบิ่งพองนมอยู่เด้ก่อญ่เติบอยู่ เดี๋ยวจักน้อยสิพาไปเบิ่งปลาลงต้อนลงลีปลาน้อยปลาแข้งน้อยปลาคอน้อยปลาแข้งน้อยยำหอยยำนาโอ้ยหลายหลายพี่น้องหลายหลายแห้งหลีโอ้ย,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 อยคนลูกไหวเอ,อดเิดอแหละทั้งผู้ชมปดแต่นั่นเป็นเรื่องกินพี่น้องมากกระเสกมากระทิบพันว่า เขาให้นี่ให้ที่ดุดไม่ดัดใม่นี่วันปุ๋ยใส่หมององ่ามพี่น้องเอ้ยออกสีเหลืองเดือดงแดง,รงบรรยากาศทุ่งให้ทุง่งนาพี่น้องทักทายสบายดีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นได้พี่น้องเด้อทั้งส่องยูทูบบ้างแอนน้อยชาแนลเด้อพี่น้องเด้อคือเกา่าคือหลังพี่น้อง,องเป็น แห่งคิดแห่งใจใไฮเด้เออ่าใครสนใจใกล้หน่อยสิมีคลิปอีกต่อๆไปเนาะฝนตกเมื่อกี้พี่น้องนี่น้ำไหลายคักน้ำไหลนาเห็นต้นเข่าห่างๆแล้วยังน้ำต้นแตกก่อเนอะอาะโอ้รถซาเลิงรถพ่วงไปเนาะของไผนี่คุณลูกอ้อยบอกโอ้ห่อมกคุณลูกบอกห่อมกบอกห่อมกไอยล่ะห่อมกบอกใช่ใส่ห่อมกไป nước dù bỏ Nó hải bọ À Phấn tốt bây là cái gì Cái cảng bây này Kiến đuôi kiến đuôi Ui, ươm nhờ Im là bỏ Xe bỏ hóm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  bỏ À xin một đứa xe bỏ Xe bỏ Ô Mí xài phần năm bỏ Ô nhóc bộ chú hắn xe bỏ Ừ, nghe nó nhìn lý nọ เขาขอมกขอมกมาโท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 มาหันเจดแดงในหันเจแดงบ้านพุ่นธาตพี่น้องเด้อหันเจแดงแซ่บอืมตลันตีใส่เห็นแล้วใสโอ้โหแซ่บอีลีแซ่บอีรี้องมึงลองลองเสียมองหนเสีมองสะก้อนีิมอขามกพี่น้องสิยมขามกเด้อ ขมกบ้างเนี่ยผู้ชิมคนนั้นโอ้ยเป็นตาวเสบนางอ้อยนางอ้อยเออนางอ้อยชิมขโมกเจดแดงมาสันมีใส่พร้อม<ห>น,<ล>นั่งวาสนานี่นีน,น,นี่ปลาโตเนียนๆพี่น้องผู้ขาลองชิมเหมือนเดิมเด้อเดินเสร็จบบเ,เ,เรสร็จเสร็จ

เนี mente, ่ยกบต่อไปนี่เราเสียงบงปลาป่าว่าปลาไอบปลาป่าวา็นยป่าปลาแข็งน่อยปลาคอน่อยหืมบุี่เทียมชิ้นเซ่บบอแซเบเซ่บแห้งบ่คขำใหญ่คำใหญ่เลยบ่อือ 我母啊！来教拼音。快、嗯、点。嗯 <laughs>